และของชิ้นสุดท้ายที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ก็คือ ผีตาโขน โอ้พี่เบนเนตตกใจเหรอไม่แกล้งละเปิดไฟเลยค่ะ ตกใจเหรอ โอ้แกล้งเล่นนิดเดียวเองก็น้องเห็นว่าเป็นผีตาโขนไง ก็เลยเอาไฟฉายมาสร้างบรรยากาศกับพี่เบนเนตแค่นี้เองทำเป็นตกใจไปได้ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม โมเดลกระดาษผีตาโขนค่ะ ของฝากเมืองเลยจากร้านตั้งใจฝากจังหวัดเลยค่ะ เป็นไอเดียดีๆ ที่เจ้าของร้านตั้งใจฝากเขาทำขึ้นมาเลยค่ะ เขาประดิษฐ์โมเดลผีตาโขนขึ้นมา ตอนแรกก็แค่กะแบบทำเล่นๆเฉยๆ แต่คราวนี้ค่ะ เพื่อนเห็นญาติเห็นคนรอบข้างเห็น ทุกคนก็ต่างชอบในความน่ารักของน้องผีตาโขน ก็เลยมีไอเดียทำมาเป็นของฝากประจำเป็นไอคอนของจังหวัดเลยเลยค่ะโอ้ยเจ๋งสุดๆไปเลยอ่ะพี่เบนเนตต่อยอดเป็นรายได้ได้เลยนะคะเนี่ยที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเป็นของฝากที่ไม่ใช่แค่ของฝากธรรมดาค่ะนี่เลย เมื่อคุณผู้ชมซื้อไปแล้วนะคะ คุณสามารถ create ประดิษฐ์เองได้เลย ไม่ซ้ำใครเลยนะคะเนี่ย ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวให้พี่เบนเนตไปต่อสักหนึ่งตัวดีกว่าค่ะ ตัวนี้ละกัน นะ นี่เลย ไปต่อมาเลยนะพี่เบนเนต ตั้งใจคิดตั้งใจทำตั้งใจฝากแบบนี้ เป็นตาหักแท้เนาะช่วยมาอุดหนุนกันแน่ ของไอเดียดีของฝากเมืองเลยว่าสั้น